เอาละครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่นายขยี้โกโกโกครับเป็นยังไงกันบ้างกับค่ำคืนที่ผ่านมาที่ผมแนะนำไปครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเฟเรนวารารอสซี่ครับแล้วก็ทางด้านของเรนเจอร์แล้วก็เมาโมครับ3ทีมที่แบบว่าเน้นเน้นแน่นๆกันเลยทีเดียวครับส่วนในบ้านในครอบครัวของเราเนี่ยบอกได้คำเดียวแหละครับว่าอิ่มๆจุกๆแปลๆกันยิ่งกว่านี้ครับถ้าเกิดใครอยากอิ่มๆจุกๆกันแบบนี้แล้วก็ไปกันที่หน้าโปรไฟล์ครับในนั้นเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญร้อยคำแนะนำอยู่ส่วนในวันนี้ผมก็มาแนะนำ4ทีมดีทีมเด็ดเหมือนเช่นเคยบอกเลยว่าคัดๆเน้นๆหมายแล้วเราไปกันที่คู่แรกกันดีกว่าในลีกญี่ปุ่นครับหรือว่าเจลีกที่ผมไม่ค่อยจะมาสักเท่าไหร่ครับไปที่เจอกันวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของอูราวะเลดไดมอนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกันทางด้านของโชนันครับเรียกได้ว่าผลงานของทั้งสองทีมนี้ต่างกันพอสมควรครับแต่คุณที่คุณเห็นเนี่ยผมบอกได้คำเดียวว่า5นัดหลังสุดของอูราวะเนี่ยมันอาจจะเป็นผลงานที่หลอกตาครับถามว่าหลอกตายังไงก็เพราะเขาเนี่ยแพ้ไป4เกมใช่ไหมครับแต่ไอที่แพ้4เกมนี่คือไปแพ้ไอในรายการสโมสรโลกนะไม่ได้เกี่ยวกันในลีกเลยนะเพราะว่าในลีกเขาเนี่ยทางด้านอูราวะครับเขาชนะมาแล้วถึง8นัดครับจาก10นัดทั้งหมดครับเรียกได้ว่าผลงานในลีกโคตรถึงเลยครับก็ไม่แปลกใจแล้วครับว่าทำไมเขาอยู่อันดับที่8ถือว่าอันดับดีมากๆส่วนทางด้านของโชนันครับแม้ว่าจะไม่เคยออกไปไหนเลยอยู่ในประเทศตัวเองเนี่ยแต่ผลงานนะบอกได้ตามตรงแล้วครับว่าไม่ชนะใครเลยเรียกได้ว่าผลงานเนี่ยโอ้โหดิ่งจัดๆเลยครับก็ไม่แปลกใจว่าทำไมอยู่อันดับที่17นะเพราะว่าเขาเสมอไป3นัดแพ้ไป2นัดอะยังไม่ชนะใครเลยและสิ่งที่เขามีมาให้ในวันนี้ครับทางด้านของอูราวะเลดไดมอนด์เนี่ยดูดีกว่าประมาณสักครึ่งหนึ่งอันนี้น่าสนใจสุดๆเลยครับเพราะว่าอูราวะเนี่ยในลีกนั้นแข็งแกร่งมากๆแล้วมาเจอกับทีมอันดับที่17ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับแล้วเล่นในบ้านด้วยโอ้สบายใจครับวันนี้ไปอยู่ทางด้านของอูราวะได้ครับไปกันต่อที่คอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมที่เราไม่คุ้นเคยกันเลยครับอย่างเดอะนิวเซนครับจะเปิดบ้านเจอกันทางด้านของที่ยิ่งไม่คุ้นเคยยิ่งเข้าไปใหญ่ครับดิฟเฟอร์ดองครับทีมอะไรวะต้องบอกว่าผลงาน 5 นัดที่ผ่านมาของทางด้านเดอะนิวเซนเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ชนะใครเลยครับผลงานเนี่ยเป็นทีมที่แบบสม่ำเสมอจัดๆสม่ำเสมอก็เพราะว่าเสมอมา4นัดครับแล้วก็แพ้มา1ครับมีแบบนิ่งปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้ส่วนทางด้านของดิฟแฟดองครับผลงานทีมเยือนนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะชนะมา2นัดนะเสมอ1นัดแพ้มา2นัดนะแต่ว่า2นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ แต่จุดที่น่าสนใจก็คือทางด้านของเดอะนิวเซนเนี่ยชื่อชั้นของเขาเนี่ยดีกว่าดิฟแฟดองแบบเยอะมากๆครับเรียกได้ว่าคนละชั้นกันเลยวันนี้มาเจอกับทีมระดับนี้นะผมบอกได้เลยครับว่าเดอะนิวเซนวันนี้เน้นๆแน่นอนครับแม้ว่าเขาจะให้มาไม่ถึง1ดีอันนี้น่าสนใจจัดๆครับไปอยู่กับเดอะนิวเซนได้ครับสบายใจได้ไปกันต่อที่แชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับเป็นการเจอกันระหว่างทางด้านของเชลบอนครับจะเปิดบ้านเจอทางด้านของคาราบักผลงาน5นัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนี้นะบอกได้คำเดียวแล้วครับว่าคนละเรื่องคนละราวคนละแบบกันเลยทีเดียวทางด้านของเชลบอนเจ้าบ้านครับโอ้โห5นัดที่ผ่านมาถือว่าโทษถึงเลยครับชนะมา3นัดครับเสมอมา2นัดยังไม่แพ้ใครเลยส่วนทางด้านของคาราบักทีมเยือนเนี่ยครับโอ้โหผลงานคนละเรื่องเลยครับชนะมา2นัดก็จริงฮะแต่ว่าที่เหลือนี่ก็คือแพ้ไป3นัดแล้วครับและ2นัดล่าสุดเนี่ยก็แพ้รวดด้วย และจุดที่มันน่าเป็นห่วงอีกจุดหนึ่งก็คือทางด้านของชื่อชั้นของคาราบักเนี่ยเขาเทียบกับเชลบอนไม่ได้เลยครับมันคนละแบบกันเลยทีเดียวคาราบักแม้ว่าอดีตจะเคยเป็นทีมดังครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยแทบไม่มีใครรู้จักแล้วและจุดที่น่าสนใจก็คือว่าทางด้านของเชลบอนเนี่ยเขาให้ไม่ถึง1ดีอันนี้น่าสนใจสุดๆโอ้โหเห็นแล้วแบบปลื้มปิติดีต่อใจจัดๆครับวันนี้ขอไปอยู่กับเจ้าบ้านอย่างเชลบอนดีกว่าครับมาแน่นอนไปกันที่คู่สุดท้ายครับในแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกอีกเช่นกันครับ SK บาร์ครับจะเปิดบ้านเจอทางด้านของอาเบซาวบวกครับนี่ไม่ใช่เรดบูลซาวบวกนะครับเป็นอาเบซาวบวกจากออสเตรียครับผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนี้ก็ต้องบอกได้เลยครับว่าใกล้ๆเคียงๆกันอยู่ครับเรียกว่าไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่เจ้าบ้านอย่างบรานครับผลงานที่ผ่านมา5นัดก็คือชนะมา2นัดครับเสมออีก1นัดแล้วก็แพ้ไปอีก2นัดเรียกได้ว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าสวิงเป็นไบโพล่าอยู่ครับดึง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 แบบนี้เลยครับส่วนทางด้านของเซลบวกครับเรียกได้ว่าผลงานก็สวิงเหมือนกันครับชนะมา2นัดเหมือนกันครับเสมอ1นัดแล้วก็แพ้2นัดเหมือนกันเลยครับสวิงเหมือนกันไบโพล่าแดกพอทั้งคู่นะแต่2นัดนี้แต่ครับแต่แน่นอนละครับว่าชื่อชั้นของอาเบซาบวกเนี่ยเขาดีกว่าเยอะมากๆครับเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีใครรู้จักเอสเคบานอยู่แล้วครับแต่ว่าของซาบวกนี่ใครๆก็รู้จักครับเพราะว่าเป็นเจ้าประจำในแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วและจุดที่น่าสนใจก็คือในวันนี้เนี่ยเขาให้ทางด้านของทางด้านซาบวกเนี่ยดูดีกว่านิดเดียวเองครับเรียกได้ว่าโอ้โหทำไมมาแบบนี้วะบอกได้เลยว่าน่าสนใจวันนี้ขอไปอยู่ทางด้านของซาวบวกดีกว่าครับและนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมมาแนะนำกันทั้งหมดในวันนี้ครับเรียกได้ว่าใครที่ตามมาและขอแสดงความยินดีด้วยครับและถ้าเกิดใครอยากอิ่มๆจุกๆกันแบบนี้แล้วก็ไปกันที่หน้าโปรไฟล์ครับเรียกได้ว่าในนั้นเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญร้อยคำแนะนำอยู่ฮะ